สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ครับหลังจบเกมกูรูคนดังอย่างดีนซอนเดอร์ครับได้สับหลุยส์ซัวเรสเละเลยนะบอกว่าไม่วิ่งเลยนะโอ้โหเล่นบอลเฉื่อยเหมือนมีเปียโนเนี่ยอยู่บนหลังทำไมไม่วิ่งหาพื้นที่บ้างนะครับมาโดนวิจารณ์ฟอร์มแบบนี้ได้ยังไงสำหรับหลุยส์ซัวเรสก็มาฟังกันหน่อยนะครับเราต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ครับจอมโหดอุรุกวัยลงเตะฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกครับทำได้แค่เสมอกับเกาหลีใต้จากเอเชีย0-0โดยพี่หลุยส์ซัวเรสเนี่ยอยู่ในสนามเป็นเวลา 64 นาทีก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเอดิสันคาวานี่ลงมาแทนนะครับ หลังจบเกมครับมีการเปิดเผยสถิติว่าซัวเรสเนี่ยไม่ได้ง้างยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียวและไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสแม้แต่ครั้งเดียวด้วยได้สัมผัสบอลทั้งหมดแค่ 18 ครั้งและดวลตัวต่อตัวชนะแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นครับดีนซอนเดอร์สเนี่ยรับหน้าที่เป็นกูรูวิจารณ์เกมดังกล่าวให้กับช่อง Talk Sport แล้วเขาเนี่ยก็ได้วิจารณ์ฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจของหลุยส์ซัวเรสนะครับเขาบอกว่าจะบอกว่าทีมของลีกสมัครเล่นเนี่ยจะมีผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามมา2นัด ไปรับจ็อบทำงานส่งนมจากนั้นอยู่ดีๆก็โผล่มาซ้อมซะงั้นและเกือบจะใส่ชุดแข่งไม่ได้ด้วยซ้ำหลุยส์ซัวเรสเนี่ยดูค่อนข้างเหมือนกับผู้เล่นแบบนั้นเลย ซัวเรสเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเซนเตอร์แบ็ก2คนและกลายเป็นว่าเขาเนี่ยอุดช่องว่างระหว่าง2เซนเตอร์แบ็กนั้น จริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังช่วยคู่แข่งอยู่เขาต้องเริ่มวิ่งหาที่ว่างบ้างไม่ใช่แบบนี้ ตอนนี้เนี่ยหลุยส์ซัวเรสดูไม่เหมือนกับผู้เล่นที่เขาเคยเป็นแต่ว่ายังไงก็ตามคุณห้ามหันหลังให้เขาแม้แต่วินาทีเดียวเพราะว่าเขายังมีสัญชาตญาณกองหน้าอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่เขามีมาตลอด ผมติดภาพว่าซัวเรสเนี่ยวิ่งทะลุช่องและแตะลอดขาฝั่งตรงข้ามที่ริมเส้นตอนนี้เนี่ยผมยังคิดว่าเขาเนี่ยมีความเฉียบคมอยู่แต่วันนี้เขาไม่ได้เข้าใกล้ลูกฟุตบอลเลยแม้แต่น้อย แล้วเอดิสันคาวานี่เนี่ยมีความคล่องตัวมากกว่าซัวเรสอยู่แล้วซึ่งดูเหมือนคนที่กำลังเล่นโดยมีเปียโนเนี่ยอยู่บนหลังซะด้วยสุดท้ายแล้วครับเราต้องบอกว่าหลุยส์ซัวเรสเองกำลังจะหมดสัญญากับนาซิอองนาวนะทีมในบ้านเกิดและสามารถย้ายได้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยมีข่าวว่าเขาสนใจไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีก ขณะที่ทีมชาติอุรุกวัยครับเตรียมลงสนามนัดต่อไปเจอศึกหนักกับโปรตุเกสครับในคืนวันจันทร์หน้านะฮะโอ้โหถือว่าโดนวิจารณ์ฟอร์มการเล่นไปสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะจะหมดสภาพแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไม่หมดยังมีพิษสงอยู่ก็เป็นได้นะครับโอ้โหเมื่อคืนก็เจอสับไปทีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าฟอร์มเป็นยังไงก็ดูเฉยๆเป็นนิดนึงเพราะว่าอายุด้วยบวกกับสภาพร่างกายหรือเปล่าสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้บอลสักเท่าไหร่นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นของหลุยส์ซัวเรสณเวลานี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม